ดำ โอ้ยนอนตั้งแต่เช้านะคะ ดู แม่ดำนะคะ รู้ไหมคะว่าเขานอนตั้งแต่เช้า เมื่อเช้าก็เอาอ่าแม่ไฟมาอาบแดดตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อาบน้ำอยู่ตรงประตูตรงนั้น <laughs> อาบน้ำให้กับ หนูดีหนูดานะคะ ส่วนบัวขาวอาบเมื่อวานนี้ จนชายเย็นนี่ โหยากมากจับไม่ได้เลย ชายเย็นนี่กลัวน้ำมากๆ มาดูนะคะ มาดูเขานอนนะคะ เขานอนตั้งแต่ เมื่อตอนสายๆนะคะ นอนทั้งวันเลยเชื่อไหมคะ โหไม่ลุกไปไหนเลย ดำ ดำ เอ้า <laughs> อ้าวแสดงว่าสบายดีอยู่ ใช่ไหม ฮะ นอนทั้งวันเลยเหรอดำ ดำตื่นสิ ดำ เอาเอาแม่กวนแม่กวนเอาอุ้ยแม่หนีไปไหนก็ไปเลยไปแม่ไป แม่จะไปอยู่แม่จะไปอยู่แม่จะไปให้อาหารน้องหมา ให้อาหารพี่หมาข้างทาง ใจเอ๋ <laughs> โอ้แม่ไปไหนก็ไปเลยแม่อย่ามายุ่งใช่ไหมลูกห่มผ้าไหมห่มผ้าไหม ดำนี่ผ้านี่ห่มผ้าไหมห่มผ้าไหมนี่ผ้าผ้าผ้า เอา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 ไม่กวนไม่กวนไม่กวน จะตื่นไหม จะตื่นไหม โอ้โหหน้าตาโอ้โห หน้าตาโอ้โหไม่อยากออกจากกล่องเนาะ หนูไม่ได้อยากออกจากกล่องนะแม่ใช่ไหมเออนอนต่อนอนต่อ นอนต่อแล้วหลับตาก่อนหลับตาปิ้ง ไปแล้วนะไม่กวนแล้วนะไม่กวนละไม่กวนละ แมวไม่อยากตื่นไม่กวนละ ไรดื้อเหรอ แม่กำไรดื้อเหรอนี่ไฟติดแล้วเห็นไหม กำไรดื้อเหรอไหนดูข้างล่างนอนเหรอ โอ้ยตื่นเต้นเบาะใหม่กันค่ะ นี่เบาะคุณยายหมอส่งมาก็เลยเอามาติดเย็บติดกัน เย็บติดกันกับอันอันเดิมดูดูพากันตื่นเต้น ดู พากันตื่นเต้นดูเอาเบาะมาเย็บติดกันให้ น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลลงไปแล้วลูกเราไปนอนเร็ว นี่เห็นไหมนี่นี่เขาจะนอนเบาะกันเห็นไหม แม่เย็บติดกันให้เห็นไหม <laughs> ถ้าไม่เย็บนี่ก็ลากไปนะคะลากโอ้ย นี่ดึงออกดีๆลูกเข้าไปนอนไปไปดึงออกดึงออกเออนั่นแหละ นอน ลงไปเลยทีนี้ นอนได้หลายตัวเลยทีนี้ นอนพร้อมกันเลยนอนเลยลูกเร็ว เอาดมเข้าไป กรงนั้นก็ติดให้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกรงนั้นนะคะ นี่แม่เย็บติดให้แล้ว ใครนอนอยู่นี่ ชวนชม มาพี่เสือพี่เสือ เสือมานอนขึ้นไปนอนแล้วเฮงๆแล้ว ไปนอนเบาะนี่ทำไว้ให้แล้ว เออ ขึ้นไป พี่เสืออยู่ไหนพี่เสือ เดี๋ยวกลางคืน เดี๋ยวเดี๋ยวดึกๆเขาก็มานอนกัน โอ้ยวิ่งผ่านกล้องแม่ ลัดหน้าลัดหลังอยู่ เฮงๆอ่ะไม่ใช่ เจอรี่นอน เจอรี่นอนก่อนเพื่อนเลย เจอรี่นอนแล้วเร็วเร็วเร็ว ใครนี่ ชวนชมนะคะ มะขามนอนเบาะสองอันติดกันเหรอคะ โอ้มะขามนอนเบาะสองอันติดกันเหรอคะ นอนนอนนอนค่ะนอนนอน แม่เย็บติดกันสองอันเลย เย็บเบาะให้นะ กลางคืนแล้วมันไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะ ภาพไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวพอตอนกลางคืนใช่ไหมคะเขาก็จะมานอนเบียดกันในเบาะเนี่ยค่ะ แล้วก็อุ่นใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใครเนี่ย ใครบ้าง ถ่ายอยู่ข้างนอกนะคะ นั้นมะขามกับใคร มะขามกับน้ำหวานเหรอ หรือน้ำอ้อยฮะ โอ้ยชอบเบาะใหม่เหรอลูก นอนทางนี้บ้างดิ นี่ทางนี้มีใครนอนเลยเบาะนี้น่ะ นอนด้วยกัน กินอิ่มนอนหลับ โอ้ยมาบังกล้องอีกแล้ว เดี๋ยวแม่เข้าบ้านกันนะ นอนเบาะนะ อุ้ยทำอะไรของแม่เนี่ยฮะ เออนอนเบาะติดกันลูก นอนเบาะติดกันนะ ดูมะขามนะคะ ดูมะขาม นั่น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 ไปแล้วไปแล้ว ใครเอ่ยดำเกิง โอ้ยดำเกิงกลัวเหรอลูก โอ้โหดำเกิงนอนตรงนั้น พี่ขาวนอนตรงนี้ อือหือนอนด้วยกันไม่ต้องมองกล้องลูก ต้องมองกล้องเดี๋ยวเสียสายตา แม่ต้องเปิดแฟลชไม่งั้นมองไม่เห็นนะลูกนะ ไม่งั้นจะขมุกขมัวไม่สวยนะ นี่เอาเบาะออกมาให้นะลูกนะ พี่ขาวนอนอยู่ไหน ดูพี่ขาวสิ โอ้พี่ขาวอยู่นี่ พี่ขาวเฝ้าน้องเหรอโอ้ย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 แฟลชจะเข้าตา พี่ขาวเฝ้าน้องเหรอครับ ดีมากครับ ใครนอนเบาะเบาะแม่เอามาต่อกันให้เนี่ย ใครนอนบ้างครับ ชบา ชบานอนลง ชบานอนลง นอนลงนะครับ ชวนชมชบา โอ้เสือน้อยหลับแล้ว หลับแล้ว เอาพี่เสือพี่เสือ เอาพี่เสือพี่เสือ พากันนอน สลบสลายหมดแล้วนั่นหยอกกันกลางวันหยอกกันหยอก โอ้ย นั่นนอนหมดแล้ว ดูดี อันนั้นพี่ขาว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 กลัว พี่ขาวไม่นอน เขาจุดประทัด พี่ขาวเลยกลัว หนูดา หนูดานอนแล้วค่ะ หนูดานอนแล้วอาบน้ำให้แล้วค่ะวันนี้ค่ะ หนูดีก็อาบน้ำนะคะ ดูขนเงาเลยค่ะวันนี้ค่ะ ดูหนูดาเขานอน ใครเอ่ยดำเกิง โอ้ยดำเกิงกลัวเหรอลูก โอ้โหดำเกิงนอนตรงนั้น พี่ขาวนอนตรงนี้ อือหือนอนด้วยกันไม่ต้องมองกล้องลูก ต้องมองกล้องเดี๋ยวเสียสายตา แม่ต้องเปิดแฟลชไม่งั้นมองไม่เห็นนะลูกนะ ไม่งั้นจะขมุกขมัวไม่สวยนะ นี่เอาเบาะออกมาให้นะลูกนะ พี่ขาวนอนอยู่ไหน ดูพี่ขาวสิ โอ้พี่ขาวอยู่นี่ พี่ขาวเฝ้าน้องเหรอโอ้ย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 แฟลชจะเข้าตา พี่ขาวเฝ้าน้องเหรอครับ ดีมากครับ ใครนอนเบาะเบาะแม่เอามาต่อกันให้เนี่ยใครนอนบ้างครับ ชบาชบานอนลงชบานอนลง นอนลงนะครับ ชวนชมชบา โอ้เสือน้อยหลับแล้วหลับแล้ว เอาพี่เสือพี่เสือเอาพี่เสือพี่เสือ ชาเย็น ชาเย็นหลับแล้วเหรอดูท่านอน ดูท่านอนชาเย็น โอ้
ค่ะจบคลิปกันที่
นอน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 โอ้ยนอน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 
น้องชาเย็นนะคะ เขาจัดสรรบรรส่วนปันส่วนที่นอนกันแล้วแค่นี้ก่อนนะคะ
โอ้ยนอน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 